เอาละภารกิจคือการลอบสังหารแต่อาจจะไม่ใช่คำว่าลอบแล้ว
ผม
อันนัวกันแล้วเหรอ
ผมถูกยิงให้ตายเถอะ พระเจ้า
อ้าวงี้ก็บันเทิงสิ
เข้ากันบังสิเข้ากันบังอะผู้พัน
ไม่ต้องห่วงผม
ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องช่วยคุณ ถ้าไม่มีคุณภารกิจครั้งนี้ไม่ผ่านแน่
แม่งเอ้ย ขาผม กระดูกโผล่แล้ว
อ๋อเออเอาละโทษทีผมต้องการ มาสุก้าเอา เรียบร้อยแล้ว
ขาผม
จ้า
ฮะ
จ้า
ไอ้
ช่วยช่วยช่วยกูก่อนจ้า
สัตว์เลย
จ้า
กูยังไม่ได้ตื่นเลย
จ้าจะไปไหนจ้าออกซ้ายก็ได้แล้วนะถึงแล้วนะ
ผมลงทางอะต้องออกตรงไหนกันอะเอ้ยรถไหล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 
ออกซ้ายนี่ไงจ้า
รถมอเตอร์ไซค์
รถอะไรอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์บอรถไหล
รถมาเห็นแม่เลยรถอะไรวะโอ้ยแม่เอ้ยรถถัง
เว้ยรถไหลรถไหลโอ้รถไหล
โอ้รถอะไรแม่เอ้ยรถอะไรวะเอ้ยรถอะไรของจริงเลย
โอ้กูเจ็บเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยรถอะไร
กู
ผมกำลังเสี่ยงชีวิตเข้าไปขอย้ำ
มีคนล้มมีคนล้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมบาดเจ็บ
เอาละผมกำลังช่วยคุณโอ้ยเฮียเอ้ยแดกกูโอ้เลือกกูเฮียโคตรเฮียเลย
โอ้โห กำลังกลับไปช่วยครับ
ที่กูมาทำอะไรเนี่ย
ไหนมันอยู่ไหน ไหนมัน
มันอยู่ตรงกลางเลยลุยส์
ไหนอะ Behemoth Slayer โชว์ฝีมือหน่อยสิ
ลุยส์สู้ๆแล้วกัน สุดยอดเลยลุยส์อ้าวเว้ย
ผมเชื่อว่าคุณทำได้เพื่อเสรีภาพ เพื่อเสรีภาพ
แน่นอนพลทหารแน่นอนเพื่อเสรีภาพ
เสรีภาพจะปกป้องคุณเอ้าใครโดนนะ
ไอ้ลุยส์
เราไปก่อนนะ
ไอ้ลุยส์
จะไปค่ายกันไม่ใช่หรือไง
เราจะไปค่ายไงรถไปนี่ไง
ไอ้เฮีย
ไม่ได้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 เราตกแล้ว
ไม่ได้ เออ
ลุยส์
แกอยู่ที่ไหนอะ
ไอ้เจ้าเบให้หมดในร่างคนเอ้ย แกจะอยู่ที่ไหนได้ล่ะฮะไอ้กรวกฉันก็ว่าทำไมแกถึงไม่ถูกเบให้หมดยิงเลยสักเม็ด เป็นพวกเดียวกันนี่เองไง คุณเห็นหรือเปล่า
แกจะหนีไปไหน ฉันถามว่าแกจะหนีไปไหนอะ
เกิดอะไรขึ้นโซแบเกอร์
จะต้องโดนผมโดนเลยตั้งตี
ลูอิส ไอ้กรวกเอ้ย
แกก็โทษผมเป็นสเปซ
ไม่นะ โซแบเกอร์ โซแบเกอร์คุณอยู่ ทำใจดีไว้ผมมาช่วยคุณแล้ว ให้ตายเถอะกระดูกคุณโผล่เลย เอาละ รับยานี่ไปซะกดแผลไว้ ไอ้ลูอิสมันอยู่ไหนวะ
เอาผมช่วยกัน
ไอ้บ้าลูอิสไอ้
ให้ตายเถอะ
ลุกขึ้นมาชดใช้บาปของแกซะไอ้กรวก
ทำไม
ไม่นะ
กบฏนี่แกจะหนีไปไหนฮะ
โซเบเกอร์
แกจะหนีไปไหน
โอ้โห โอ้โห
ไอ้ลุยส์อยู่ไหนวะ แกอยู่ไหนวะศพแกอยู่ตรงไหนอะไป
พี่มองไม่เห็นจริงเหรอมันอยู่นี่นี่
ตายแล้ว
อ้าวเจอแล้ว เอาละแก จะแบกแกขึ้นมายังไงดีอะฮะ
ชุบไปขึ้นมาซะโซเบเกอร์
มาดิสิ แกลุกขึ้นมาสิวะ
ไอ้ลูอิส ไอ้
เอาละขึ้นมาฉันมา
ลูอิส มันไหลโซเบเกอร์ โซเบเกอร์ ลูอิสเป็นผี
ไปไหนอะ บ้านะไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่คนแต่เป็นผีนะ
ให้ตายเถอะ
ผมแบกเข้ามาแล้ว เอาละแกลองแช่น้ำตรงนี้ไปซะ
คุณรู้อะไรไหมโซเบเกอร์
อะไรกันนะ
ไอ้ลูอิสมันเนี่ย นี่ไง เป็น
เป็นกบฏไงล่ะ
แต่สิ่งที่คุณรู้คือผมเองก็เป็นแบบมันไงล่ะ
เอาละ
เป็นยังไงล่ะโซเบเกอร์ เอาล่ะลูอิสขึ้นมาซะ เมื่อกี้ไม่ใช่ผม เมื่อกี้ไม่ใช่ผม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ลูอิสมันแทรกแซงผม ไอ้ตาย
เดี๋ยวกันนะ โอ้ย
คุณให้อภัยผม
นี่แกใช่จ่าต้นหรือเปล่าตอบด้วย
ผม จ่าต้นครับผม
มอบลงเลยดิมอบสิวะ
รับทราบแล้วครับรับทราบแล้ว
บอกรหัสของแกมา
G12015ไม่นะโปรเซโซแบเกอร์ ไอ้ลูอิส
ไอ้เวรอะ
ถ้าเกิดปกติแล้วตายหาตั้งแต่ตอนขับรถมาเลยพี่
ใช่มันไม่มีโอกาสได้เข้าก่อนหรอกเอ้า
ไอ้นี่เอ้าอะไร
ไอ้ควายเอ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยมันกิ้งตกเนี่ยช่องเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะไอ้สัตว์ จังไร นี่โคตรหีหมาเลยไอ้เหี้ย
เออมีบันไดมีอยู่ ทหารที่อะไรวะ
ไอ้สัตว์โคตรปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย